สวัสดีครับ ก็มาต่อกัน ใน <coughs> หัวข้อของ Tabular Method Tabular Method ตัวนี้ก็จะเป็น วิธีการคำนวณ additive relationship นะ หรือว่าความสัมพันธ์ ระหว่างสัตว์สองตัว ในรูปแบบที่ ใช้งานกันเป็นประจำ แล้วก็ ในปัจจุบัน การทำงานของการคำนวณด้วย additive relationship เนี่ย ก็จะใช้วิธีนี้เป็นหลัก นั่นก็หมายความว่า สิ่งที่เราคำนวณเพียงแค่ครั้งเดียว ก็สามารถจะ <coughs> หาความสัมพันธ์ระหว่างสัตว์ทุกตัวได้ ใน pedigree tree หรือว่าตัวของ arrow diagram เพราะฉะนั้นข้อดีของตัว tabular เนี่ย อันที่หนึ่งก็คือ หาความสัมพันธ์ ได้ทั้งหมด ในครั้งเดียว นะครับ ในครั้งเดียว อันที่สองเนี่ย ข้อดีของเขาก็คือ สามารถจะนำไปสู่ การคำนวณหา relationship matrix คำนวณ หาค่า EBV ได้ด้วยนะครับ คำนวณหาค่า EBV จาก relationship matrix ของตัว AXY นี่แหละ นะ ตัวนี้ก็สามารถจะทำการต่อยอดไปได้ ข้อดีอันที่ 3 ก็คือ คำนวณง่าย ไม่ยุ่งยาก ง่ายไม่ยุ่งยากไม่ซับซ้อน ส่วนข้อเสียเนี่ย อันที่หนึ่งเนี่ยก็คือเรื่องของ การใช้เวลานาน การใช้เวลานาน โดยเฉพาะในกรณีถ้าความสัมพันธ์นั้นมีความซับซ้อน และมีความเชื่อมโยงกันไปมา ก็จะใช้เวลานานขึ้น และนานกว่าการใช้วิธีการของ Path Diagram Concept ข้อเสียที่ 2 ก็ใน Diagonal มักจะคำนวณผิดพลาดบ่อยมาก นะ Diagonal จะ miss นะ ก็จะ เกิดความคำนวณที่ผิดพลาดได้ง่าย ก็จะเห็นว่าข้อเสียก็จะมีอยู่แค่นี้ แต่ข้อดีนั้นมีเยอะมาก ก็จะ เป็นสิ่งที่ส่งผลสะท้อนให้เห็นว่า ในปัจจุบัน Tabular Method เป็นวิธีการคำนวณหา Relationship Matrix แบบหนึ่งเหมือนกับการแบ่งก้อนเค้ก ในการที่ได้มาซึ่งค่าการถ่ายทอดพันธุกรรม จาก Family นี้แล้วมีผลอย่างไรบ้าง ก็สามารถจะคำนวณหาออกมาได้ด้วยวิธีการของ การทำ Tabular Method นะครับ หลักการของ Tabular method ก็ไม่มีอะไรมากมาย มีประมาณ 5 ข้อ 6 ข้อนะเดี๋ยวเราดูวิธีการทำเลย แล้วก็อาจจะมานั่งดูสไลด์นี้ตามหลังอีกที เพื่อความสะดวกนะฮะรวดเร็วก็สามารถจะคำนวณได้ อันนี้ก็เป็นของเก่าเนาะตัวอย่างเช่น เมื่อเราแปลงจากตัว pedigree tree มาเป็น arrow diagram แล้วในการคำนวณด้วย tabular เนี่ย เราไม่ต้องดูเลยว่าใครเป็น common ancestor หน้าที่จะโยงไปหาใครเจอใคร แบบนี้ไม่ต้องครับอันที่หนึ่งนะ การคำนวณด้วย tabular เนี่ยลากเส้นในแนวตั้งและแนวนอน เขียนชื่อสัตว์ตั้งแต่รุ่นดึกดำบรรพ์จนถึงรุ่นปัจจุบันเรียงไปตาม generation ทั้งแนวตั้งและแนวนอน เห็นไหมฮะ ต่อมาให้เขียนชื่อพ่อแม่ หรือว่าตัวสัตว์ที่เป็นผู้ให้กำเนิดสัตว์ตัวนั้นๆ ที่เรากำลังพิจารณาอยู่ในแนวนอนเพียงอย่างเดียวนะฮะ A ไม่รู้พ่อ ไม่รู้แม่ ใส่ขีด หรือว่า underscore แล้วก็ comma underscore ทีนี้บางตำราอาจจะขีดขีดนะบางตำราอาจจะศูนย์ศูนย์นะก็แล้วแต่หลักเกณฑ์ของตำรานั้นๆ ที่จะนำเสนอออกมาในรูปแบบใด แต่สื่อความหมายเดียวกันก็คือเป็นสัตว์ที่เป็น unknown parent group ก็คือ UPG นั่นเองคือ UPG ในเลเวลของปอตรีเนี่ยอาจจะไม่ได้เอฟเฟกอะไร ก็คือพูดไปก็งั้นๆนะฮะแต่ถ้าเป็นโทเอกเนี่ยมีความสำคัญในการที่จะเลือกใช้วิธีการในการคำนวณหาหรือประเมินพันธุกรรมด้วย relationship matrix ตัวนี้ด้วย B ก็เช่นเดียวกันนะครับ underscore unknown ส่วน C เนี่ยเราไม่รู้พ่อหรือเราไม่รู้สัตว์ตัวหนึ่งแต่เรารู้อีกตัวก็คือ A ใน tabular ข้อดีอีกอย่างคือ เราไม่ต้องไปหาเหตุผลว่าใครจะเป็นพ่อ ใครจะเป็นแม่ ใครจะเป็นตัวผู้ ใครจะเป็นตัวเมียที่ให้กำเนิดลูกตัวนี้ ยกตัวอย่างเช่นตัว D dog ดูซิว่าลูกศรที่พุ่งหาตัวสัตว์เนี่ยก็จะมี A กับ B ถูกไหมฮะ ก็คือตัว D dog เนี่ยมีพ่อกับมีแม่ก็คือ A กับ B แต่เราไม่ต้องไปหาว่า A คือพ่อนะ B คือแม่นะ หรือไม่ต้องไปหาว่า A คือแม่ B คือพ่อ ไม่ได้มีเหตุผลและความจำเป็นที่จะต้องรู้ขนาดนั้น เพราะมันไม่ได้ช่วยอะไร เหมือนทิศทางของลูกศรใน arrow diagram หรือว่า path diagram เช่นเดียวกัน เมื่อเรากำหนดพ่อแม่ในแต่ตัวสัตว์แต่ละตัวในแนวนอนแล้ว เราก็เขียนหมายเลข1ตามแนวทะแยงมุม โดยเราพิจารณาจากข้างบนหัวนี้นะฮะเราพิจารณาจากข้างบนหัวนี้นะครับว่าถ้าสัตว์ตัวใดระหว่าง A B C D เนี่ยรู้พ่อแม่นะก็ให้เขียนแนวทะแยงมุมในรูปแบบที่เป็น1บวก f ของตัวมันเองคาไว้ อย่าง C เนี่ย C เนี่ยเรารู้แค่ตัวใดตัวหนึ่งก็คือมี A เป็นพ่อแม่พ่อหรือแม่ C และอีกตัวไม่รู้ อย่างเงี้ย1บวก FC เหมือนกัน แต่ FC ส่วนใหญ่แบบนี้ก็คือเป็น0นะฮะก็เลยไม่ได้มาซีเรียสในเรื่องของการที่จะพิจารณาตรงจุดนี้ ให้พุ่งเป้าไปที่ตัวสัตว์ในแนวแถวเนี่ยในแนวแถว A ถึง D dog เนี่ยนะครับ A ถึง D dog เนี่ยถ้าสัตว์ตัวใดระหว่าง A ถึง D dog รู้หรือทราบพ่อกับแม่ของตัวมันเองเนี่ยก็ให้คง1บวก FD ในแนวทะแยงมุมเอาไว้ นอกนั้นเขียน 1 ในแนวทะแยงมุม เพราะความสัมพันธ์ระหว่างตัวของมันเองใช่ไหมฮะตัวของมันเองในแนวทะแยงมุมเนี่ยก็คือเป็น 1 ต่อมาให้ดูตามที่จะคำนวณนะครับแต่ทีนี้มันอาจจะมีมันไม่ได้มีวิดีโอสอน หรือว่ามันไม่ได้ดูตามความสัมพันธ์ที่อาจารย์จะอยากให้ดูเป็นวิดีโอไฟล์เนาะก็เดี๋ยวอาจจะอัดเพิ่มเติมอีกทีเนาะอ่ะดูนะฮะเราจะหาเดี๋ยวหรือว่าอัดไปด้วยเลยก็ดีแป๊บหนึ่งนะครับ ในส่วนของตรงนี้เนี่ยเราก็จะเริ่มจากการตีตารางหาในแนวทะแยงมุมก่อน เสร็จแล้วเราก็จะค่อยๆเลื่อนความสัมพันธ์นั้นเป็นในแนวของตัวมันเองนะเดี๋ยวเราก็อัดวิดีโอเสริมเข้าไป ให้เห็นมือนะหรือวิธีการคำนวณด้วยมือนิดนึงนะ <coughs> โอเคนะครับทีนี้ หลังจากนั้นนะครับก็จะมาสู่การคำนวณโดยพิจารณาในแนว off diagonal off diagonal ก็คือแนวที่อยู่เหนือแนวทะแยงมุม หรืออยู่ใต้แนวทะแยงมุมแห่งนี้ ตัวแรกเลยก็คือหาความสัมพันธ์ระหว่าง A กับ B นะฮะความสัมพันธ์ระหว่าง A กับ B ตัวนี้ นั่นก็คือ A B มีค่า1ส่วน2ของความสัมพันธ์ระหว่าง A ตัวนี้กับ unknown ข้างบน เพราะฉะนั้น A กับ unknown ข้างบนก็คือ 0 บวกด้วยA กับ unknown ตัวข้างบนนี้ก็คือ 0 เหมือนกัน ลองดูตัวต่อมานะครับความสัมพันธ์ระหว่าง A กับ C A กับ C นี้ก็คือครึ่งหนึ่งของความสัมพันธ์ระหว่าง A กับ unknown ก็คือ 0 บวกด้วย A กับ A A กับ A นี้ก็คือดูตรงนี้ A กับ A นี่ก็คือ 1 ก็คือ 1 นะครับ ต่อมาก็เป็นความสัมพันธ์ระหว่าง A กับ D dog A กับ D dog ก็คือครึ่งหนึ่งของความสัมพันธ์ระหว่าง A กับ A A กับ A ตัวนี้ก็คือ 1 บวกด้วยความสัมพันธ์ระหว่าง A กับ B A กับ B ตัวนี้ก็คือ 0 ก็คำนวณแบบนี้ไปเรื่อยๆทีนี้มาดูความสัมพันธ์ระหว่าง B กับ C B และ C ก็คือครึ่งหนึ่งของความสัมพันธ์ระหว่าง B กับ unknown B unknown ก็เป็น 0 นะ บวกด้วย B กับ A B กับ A นี่ก็คือ A B ก็เป็น 0 ต่อมาความสัมพันธ์ระหว่าง B กับ D dog นะ B กับ D dog เนี่ยก็คือเรื่องหนึ่งของความสัมพันธ์ระหว่าง B กับ A B และ A นี่ก็คือ A B เป็น 0 บวกด้วย B กับ B B กับ B ตัวนี้ก็เป็น 1 สุดท้ายแล้วก็จะเป็นความสัมพันธ์ระหว่าง C กับ D dog นะ C กับ D dog ก็คือครึ่งหนึ่งของความสัมพันธ์ระหว่าง C และ A C และ A นี่ก็คือ A C ตัวนี้ก็คือ1ส่วน2บวกด้วย C และ B C และ B ตัวนี้ก็คือ B C ตัวนี้เป็น 0 จบยังครับยังต่อมาก็จะเป็นตัวสุดท้าย FD ตัวนี้นะฮะการคำนวณหา FD FD อย่างที่รู้ก็คือครึ่งหนึ่งของA ของอะไร AB ของพ่อแม่เขา AB ตัวนี้เป็น0นะเพราะนั้น FD จึงเป็น0นะครับดังนั้นนี่ก็ได้1เหมือนเดิม โอเคไหมฮะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่าง ในการคำนวณ Tabular method ด้วย วิธีการ ง่ายๆแบบนี้เป็นต้น สิ่งที่น่าเป็นห่วงอีกอย่างก็คือเรื่องของ ในส่วนของแนวทะแยงมุมอย่างที่กล่าวไปแล้วว่าอาจจะทำให้เกิดความเข้าใจผิดหรือผิดพลาดในเรื่องของการไม่ได้คำนึงถึงอัตราเลือดชิดของตัวมันเอง <coughs> เข้าไปมีส่วนร่วมในการคำนวณหา additive relationship ด้วย ดังนั้น <coughs> upper diagonal เนี่ยส่วนใหญ่เราจะ ให้นิสิตเนี่ย แสดงวิธีคำนวณอย่าง ในสไลด์นี้ แต่ด้านล่างหรือ lower diagonal เนี่ย เราให้นิสิตเขียนผลลัพธ์นะครับ ตาม mirror เลยมันเป็น mirror ใช่ไหม ก็คือดูแนวนี้ก็จะมาเขียนผลลัพธ์แนวนี้นะครับ0บวก1ส่วน2แล้วก็1ส่วน2นะฮะ แล้วตรงนี้เป็น1อันนี้เป็น0เหมือนกัน แล้วก็เป็น1ส่วน2อันนี้ก็จะเป็น1ส่วน4แล้วก็เป็น0ก็ออกมาได้เป็นแบบนี้นะฮะ เพราะฉะนั้นการบ้าน ของอาจารย์ก็จะเป็นการบ้านที่ให้นิสิตเนี่ย แสดงเต็มตารางในเต็มรูปแบบ แบบไม่ง่ายนะอย่างยากเลย แต่ให้นิสิตแสดงการคำนวณเหนือแนวทะแยงมุมเนี่ยหรือว่า upper diagonal เนี่ยวิธีคำนวณแสดงมา อันนี้ก็ต้องแสดงนะ เขียนแบบนี้ก็ไม่ให้นะฮะ คะแนนจะมีเป็นช่องๆเลย ช่องละ1คะแนน นะดูโหดไหม ส่วน lower diagonal เนี่ยให้นิสิตแสดง มาช่องละ1คะแนนเหมือนกันนะครับ นิสิตส่วนใหญ่เนี่ยขี้เกียจตอบ แล้วก็รู้สึกว่าอาจารย์ทำอะไร ไร้สาระหรือว่า ดูเสียเวลา แต่เนี้ยฝึก ให้นิสิตเป็นผู้มีความละเอียดรอบคอบนะ ไปในตัวโดยอัตโนมัติ ดังนั้น ถ้าใครไม่เขียนมา ในส่วนของคำตอบนี้นะ บอกเลยว่า มันคือคะแนนที่หายไป ที่คุณจะไม่ได้รับและได้แล้วก็จะเสียเปรียบเพื่อน ด้วยความขี้เกียจของคุณทันที ในการบ้านก็มีผลต่อเกรดนะ จะบอกให้ ทีนี้มาดู ในส่วนของกรณีที่2นะครับ กรณีที่2เดี๋ยวอาจารย์ต้องอัดวิดีโออีกตัวหนึ่งเพื่อดูมือที่จะทำนะ วิธีเดี๋ยวนะ โอเค เดี๋ยวดูวิธีที่2ลองพิจารณาตัวอย่างจากวิธีที่2ดู วิธีที่2เนี่ยก็เป็นตัวอย่างของการ คำนวณที่มันอาจจะมีความ ซับซ้อนมากกว่าวิธีที่1นะ แป๊บหนึ่งนะ นั่นก็คือเป็นตัวอย่างของวิธีที่2นี้นะฮะ ขั้นตอนแรกก็คือ เราสามารถจะตีเส้นในแนวทะแยงมุม เสร็จแล้วก็เขียนตัวสัตว์ตั้งแต่บรรพบุรุษ จนถึงปัจจุบัน ใน แนวแถวแล้วก็แนว คอลัมน์ เขียนชื่อพ่อ แม่ที่รู้ถ้าไม่รู้ใส่ underscore unknown underscore unknown นะ C เนี่ยรู้พ่อแม่ AB B ก็รู้ก็คือ AC AC นะฮะ AC เมื่อเราเขียนอย่างนี้เสร็จแล้ว ก็ให้เราเขียน1ในแนวทะแยงมุม แต่C เนี่ยรู้พ่อแม่ก็ให้ handle ไว้ก็คือให้ hold ตัวอัตราเลือดชิดของตัวมันเองไว้ก่อน โอเคไหม พอเราได้ตารางในรูปแบบนี้แล้วไอตัวไดอะแกรมตัวนี้ก็ แทบจะหมดความหมายเลย หรือไม่มีความหมายในส่วนของการนำมา คำนวณหาต่อไปนะ โอเคงั้นเราสตาร์ทที่ลำดับแรกนะครับก็คือ A และ B A และ B ก็คือ1/2ของA unknown A unknown คือ0บวกกับ A unknown อีกตัวหนึ่งก็เป็น0ง่ายไหมครับง่ายง่ายกว่า arrow diagram เยอะ ลำดับต่อมาครับก็คือ A C การหาความสัมพันธ์ของ A และ C ก็คือครึ่งหนึ่ง ของความสัมพันธ์ระหว่าง A กับ A A กับ A A A เป็น เดี๋ยวนะโอ้ ใครไปกดปิดล่ะ อาจารย์ขออนุญาตเริ่มใหม่นะ อันนี้พอดีถ่ายวิดีโอเพื่อจะไปสอนเรานี่แหละอีกตัวหนึ่ง แต่เผอิญเมื่อกี้มันมีความผิดพลาด อยู่ดีๆมันก็ อ๋อ หน่วยความจำอาจจะไม่พอเนาะ <laughs> ขออนุญาตนะงั้นเราเริ่มใหม่นะแป๊บหนึ่งนะ เราเริ่มเมื่อกี้อาจจะมือเร็วไปหน่อยโอเค นะฮะ เริ่มใหม่แบบนี้นะ ในส่วนของการคำนวณเนี่ยส่วนใหญ่เราก็จะมาซีเรียสในประเด็นบางจุดนะเช่น ประเด็นของ เหนือแนวทแยงมุมแบบนี้เป็นต้น ขออนุญาตอัดเป็นแบบนี้ เมื่อเราได้ไฟล์ในรูปแบบนี้แล้วมาคำนวณทีละตัวนะครับ A ไปหา B A B เนี่ยนะครับ A B ความสัมพันธ์ระหว่าง A กับ B ก็คือครึ่งหนึ่ง ของความสัมพันธ์ระหว่าง A กับ unknown A unknown ไม่รู้ก็คือ0นะฮะบวกด้วย0ก็คือไม่รู้เหมือนกัน ทีนี้ A กับ C A และ C A กับ C ก็คือครึ่งหนึ่ง ของความสัมพันธ์ระหว่าง A กับ A A กับ A A A นี่ก็คือ1บวกด้วย A กับ B A กับ B นี่ก็คือ0ต่อมาความสัมพันธ์ระหว่าง A กับ D dog A กับ D dog ก็คือครึ่งหนึ่ง ของความสัมพันธ์ระหว่าง A และ A A และ A คือ1บวกด้วย A กับ C A กับ C ความสัมพันธ์คือ1/2ต่อมาความสัมพันธ์ระหว่าง B กับ C B และ C ก็คือ BA AB ก็เป็น AB ก็คือ0นะ1/2คูณ0บวกด้วย B กับ B ก็คือ1เห็นไหมฮะเร็วขึ้นนะ B กับ D dog ก็คือครึ่งหนึ่งของความสัมพันธ์ระหว่าง B กับ A A กับ B ก็เป็น0บวกด้วย B กับ C B กับ C ตัวนี้ก็คือ1/2สุดท้าย C กับ D ครับ1/2C กับ A A กับ C ก็เป็น1/2บวกด้วย C กับ C C กับ C ไม่รู้ทิ้งไว้ก่อน มาหา FC ก่อน FC ก็คือเท่ากับครึ่งหนึ่งของ A อะไร AB A AB A AB ตัวนี้เป็น0เพราะฉะนั้นอันนี้คือ1เพราะนี่คือ1บวก0นะฮะ ตามทันเนาะFD ตัวนี้ก็จะเท่ากับครึ่งหนึ่งของ A ของ AC เห็นไหมอันนี้จะทำให้งงมากๆก็เพราะว่า AAC เนี่ย A กับ C เนี่ยไม่ใช่0ละเป็น1/2ก็คือ1/4ใช่ไหมเพราะฉะนั้นนี่คือ1บวก1/4ก็จะมีค่าเท่ากับ1ส่วน5/4นะคือคำตอบและนี่คือคำตอบทั้งหมด นะ ดังนั้นก็จะเห็นได้ว่า ในคำตอบทั้งหมดเนี้ย วิธีการคำนวณด้วย Tabular เป็นวิธีการคำนวณในปัจจุบันที่คอมพิวเตอร์เนี่ยก็เอาไปใช้นะฮะ เอาไปใช้โดยการที่เขียนโปรแกรมให้คำนวณหา relationship matrix เนื่องจากว่าสัตว์ที่เป็นในปัจจุบันเนี่ย อย่าง Interbull Interbeef เนี่ยในต่างประเทศที่เขาร่วมกันประมาณ5ถึง15ถึง20 ประเทศในแถบยุโรปกับออสเตรเลีย เวลาคำนวณเนี่ยสัตว์เป็นล้านตัว การคำนวณหา table แบบ Tabular method แบบเนี้ย สัตว์เป็นล้านตัวคงไม่มีใครมานั่งหาด้วยมือนะ ก็คงต้องใช้คอมพิวเตอร์ในการคำนวณ เขาก็จะเขียนโปรแกรมแบบนี้นะครับ ให้สามารถจะหาที่เราเรียกว่าเป็น relationship matrix ได้ relationship matrix เนี่ย มันก็จะไปสู่การนำตัว tabular method ตัวนี้นะครับ เอาไปเข้าสมการ matrix ในการหา EBV ออกมาต่อไป พูดคร่าวๆเท่านี้เนาะเพราะว่าเราคง อยากรู้ต้องมาเรียนปริญญาโทและปริญญาเอก ต่อไป และนี่ก็คือการบ้าน ก็ฝากนิสิตทำการบ้านทั้งคู่นะ โดย ที่ว่าเดี๋ยวอาจารย์คงจะ เอาการบ้านนี้ไปแขวนไว้ ในส่วนของ Blackboard แล้วให้นิสิตเนี่ย ได้ทำการคำนวณด้วยตัวเอง อยากให้นิสิตคำนวณด้วยตัวเองนะแล้วก็ อาจจะคุยแลกเปลี่ยนพิจารณา หรือว่า ให้ความเห็นแต่อย่าลอกนะ อย่าลอก แต่ถ้าอยากลอกก็เชิญตามสบาย อันนั้นก็แล้วแต่บุญกรรมที่ทำกันไป แต่ว่าอยากให้นิสิตทำเอง โดยอย่าลืมนะฮะ ข้างบนแสดงวิธีทำ ข้างล่างเป็น คำตอบผลลัพธ์ แล้วก็ส่งมาใน Blackboard ตามเวลาที่อาจารย์กำหนด สำหรับการคำนวณด้วย Tabular ก็มีอยู่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ